สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับผม ในคลิปนี้จะนำเสนอเลขมาไม่ครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ เลขมาไม่ครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยใช้ประโยชน์ในการตัดชุดโต๊ดตัดชุดเต็งนะครับเพื่อให้มันน้อยลงนะครับ แต่ก็ต้องมีความเสี่ยงอยู่นะท่านจะนำไปใช้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ แต่ผมพยายามให้ทำดีที่สุดนะครับ สำหรับ คลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องหวยนะครับก็เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ชุดตัด ชุดเลขมาไม่ครบงวดวันที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมก็มีดังนี้นะครับ มาตัวมันอาจจะเล็กหน่อยนะครับท่านก็นำไปขยายเอานะครับ ถ่ายรูปหน้าจอนะครับถ่ายรูปหน้าจอไว้แล้วก็ นำไปขยายให้ใหญ่ขึ้นโดยใช้นิ้วถ่างหน้าจอนะฮะ ก็จะมีเลขที่ซ้ำกันอยู่ในนี้นะฮะท่านอย่าไปกังวลนะครับเพราะว่า มันทำเป็นสามชุดแล้วผมก็ยกยกลงมา ยกลงมาเอามา จัด จัดรูปแบบนะครับยกมาจัดรูปแบบก็มันอาจจะมีเลขซ้ำกัน ก็อย่าไปกังวลถ้ามันซ้ำก็ช่างกันมานะฮะ ก็ ก็หลายตัวอยู่นะฮะแถวหนึ่งก็กี่ตัวก็นับเอานะครับก็มันก็ตัดได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ใน ชุดนี้จะมีตัวตัวถูกอยู่หรือเปล่าเราไม่ทราบถ้าตัวถูกอยู่ก็ ถ้าเขาตัดเอาตัวถูกออกไป <laughs> ก็ถือว่าซวยนะ เออผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็มีอยู่แถวละหลายตัวเหมือนกันนะ ก็ตัดได้มากพอสมควรนะครับไปตัดชุดเต็งก็ตัดได้หกกลับนะครับ ผมเรียง เรียงเป็นชุดโต๊ดไว้ให้แล้วเพราะว่าชุดโต๊ดเวลาเรียงเนี่ย มันจะเรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงนะฮะ อย่างสมมุติตัวแรกเนี่ยศูนย์ สาม เจ็ดเนี่ยสมมุติเลขมันออกเจ็ด สาม ศูนย์เนี่ยตัวโต๊ดก็คือศูนย์ สาม เจ็ดนะฮะ หรือจะออกสาม ศูนย์ เจ็ดอะไรก็ได้นะฮะอย่างหนึ่ง สาม เก้าหวยมันอาจจะออก เก้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เก้าอะไรก็ได้แต่ว่ามาเรียงชุดโต๊ดเพื่อให้ง่ายต่อการตัด เเวลาโปรแกรมมันทำชุดโต๊ดออกมาเนี่ยมันจะ เรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงนะครับเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับ เขาเรียกว่าชุดโต๊ดนะครับ ตัวหนึ่งก็จัดชุดโต๊ดได้หนึ่งตัวนะครับตัดชุดเต็งได้หกตัวหกกลับนะครับ ก็อย่างตัวแถวล่างสุดเนี่ยแถวตัวหน้าล่างสุดเนี่ยครับ อย่างหก เจ็ด แปดเนี่ยก็ไปตัดไปตัดชุดเต็งได้ดังนี้นะฮะ ตัดได้หก เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด หก แปด แปดหกเจ็ด แปดเจ็ดหกเนี่ยได้หกชุดนะครับ อันนี้ก็คือเลขมาไม่ครบสามหลักนะครับหรือมาไม่ครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับก็เหลืออีกสามงวดนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับ นำไปใช้ก็โปรดระวังด้วยถ้าหากว่าเป็นตรงไปตรงเลขที่ตัดออกไปตรงเลขที่ท่านเก็งไว้ก็ ก็อาจจะลดราคาลงไปฮะเพื่อประหยัดเงินหรือจะไม่ลดก็ตามแต่ท่านนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนำไปใช้นะครับ เพราะว่า มันผิดได้นะครับ แต่ที่ผ่านมาก็มีผิดนะฮะมันไม่ใช่ถูกทุกครั้งนะครับมันก็มีผิดแต่โอกาสถูกมันมีมากกว่านะครับ โอกาสใช้ได้มีมากกว่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับกดรูประฆังเตือนนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ ไม่ท่านไม่ต้องไปหานะฮะไม่ต้องไปหา มันจะเตือนไปที่ข้างหน้าจอของท่านนะครับ โอเคครับด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับผม